สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
ครับผมโฟวิวนะครับ รับบทเป็นลูกบอลครับ
ครับผมก้องนะครับรับบทเป็นคีมครับ
เราสองคนถ่ายทำกันมาร่วม3 เดือนเลยเนาะ
ครับ
วันนี้ได้มาเจอแฟนๆได้มาเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆวิวรู้สึกตอนแรกก็คือวันนี้เหมือนดีใจมากครับ ที่เราได้มาเห็นผลงานหรือเหมือนที่เราแบบทำกันมาตั้งใจกันมามาก แล้วก็ตอนดู trailer ก็เขินนะเขินเขินมากเลย <laughs> เขินอะไรเหมือนฉากที่อยู่ใน trailer ครับ เป็นฉากที่ชอบเหมือนกันเหมือนตอนที่เราเล่นฉากนั้นเรารู้สึกแบบชอบอะครับชอบฉากนั้นที่สุดในทั้งเรื่องเลย
เป็นฉากที่ชอบที่สุด
ใช่แล้วเราดูแล้วก็เขินเอง
ครับก็สำหรับก้องวันนี้ก็ดีใจครับที่แบบเราได้มาพบแบบ แฟนๆคลับแล้วก็สื่อครับแต่ว่าพอได้รู้แบบเอ้ยจะมีการดูซีเอเท teaser พร้อมกันเนี่ยดู trailer พร้อมกันเนี่ยแบบพอดูจบก้องบอกเลยขนลุกเลยอะแบบเฮ้ย
<laughs> ครับ ใช่
เราทำสิ่งที่ทุกคนทำมาแบบด้วยความแบบทุ่มเทอะไรเงี้ยมันออกมาเอ้ยเราอยากดูแล้วอะแล้วก็เหมือนโฟวิลครับฉากที่ว่า เห็นใน trailer เขาก็แบบเฮ้ย
ชอบครับ
ทำไมถึงชอบฉาก
เป็นฉากที่แบบก้องรู้สึกว่าดูเองแล้วแบบอุ๊ยอบอุ่น
ใช่
แบบ
มันเหมือน เป็นฉากที่เราแบบเล่นด้วยกันนะครับแล้วเหมือนเราเข้าด้วยกันแล้วตอนเล่นหรือตอนอะไรเราก็แบบ มันดีครับฉากเนี้ยต้องรอติดตามจริงๆชอบฉากนี้
ครับผม <laughs>
ถ้าอย่างนั้นไม่ถามฉากที่ประทับใจแล้วถามฉากที่ยากที่สุด
ครับ ฉากที่ยากที่สุด
ฉากที่ยากที่สุด
ที่เข้าด้วยกันใช่ไหมครับ
อ่า
ยังไงก็ได้
งั้นก้องขอตอบว่าของก้องฉากยากสุดน่าจะเป็นฉากที่เตะฟุตบอลครับเพราะว่าด้วยความที่แบบพอเราเล่นเนี่ยก็จะมีแบบคนอื่นที่เป็น extra หรือว่าแบบมาช่วยเราให้ซีนอะมันสมบูรณ์ครับความยากก็คือแบบเราทุกคนต้อง แบบดูเหมือน professional ครับซึ่งแบบ ช่วงเวลาการฝึกของเราเนี่ยมันค่อนข้างสั้นมาก ทำให้แบบเอ้ย บางคนแบบตื่นบ้างตื่นกล้องแบบเฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดีอย่างเงี้ยก็แบบโดนไปหลาย take แต่ว่าก็ผ่านมาได้ครับ
ของส่วนตัววิวนะครับที่ฉากที่ยากที่สุดก็คือเหมือนกับว่าลูกบอลครับจะเป็นคนเหนือครับมันจะมีฉากที่เราต้องพูดภาษาเหนือครับแล้วมันยากมากเลยครับ เราเป็นคนภาคกลางครับ <laughs> เกิดมาไม่เคยพูดเลย ใช่ครับก็จะค่อนข้างยากครับแล้วก็เอาจริงฉากนั้นก็โดนเป็นหลาย take เลยครับเราพูดเหนือกลายเป็นอีสานเงี้ย <laughs> ตลกมาก ตอนนั้นเราพูดมันไม่เชิงอีสานเหมือนแบบแต่เราแบบสำเนียงเราสำเนียงในหัวเรากลายเป็นแบบ อีหยังวะอะไรเงี้ยครับ <laughs> แบบเราเหมือนชอบพูดเล่นกับเพื่อนเงี้ยครับอีหยังวะแล้วพอไปพูดภาษาเหนือมันแบบ แปลกๆ <laughs>
อีกไม่กี่เดือนเนาะ
ครับ
จะได้ฉายจริงแล้วตื่นเต้นหรือว่ากดดันหรือว่าคาดหวังยังไงบ้าง
อีกไม่กี่เดือนจะฉายแล้วก็ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเราเชื่อว่าทุกคนแบบรอดูด้วยแล้วแบบตัววิวเองก็อยากดูผลงานที่เราแบบตั้งใจทำไปหลายเดือนเหมือนกันครับ ก็คาดหวังอะไรไหมจริงๆก็คาดหวังแค่ว่าให้ทุกคนที่รับชมอะครับมีความสุขแล้วได้รับความสนุกกับ ผลงานหรือสิ่งที่เราตั้งใจทำอะครับ
ครับก็สำหรับก้องนี่เป็นซีรีส์เรื่องแรกเนาะที่แบบก้องได้เล่นก็ถามว่าตอนนี้ตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นครับแบบจะได้เห็นผลงานตัวเองที่แบบเราทุ่มเทมาเป็นเวลาแบบจริงๆก็นานเนาะแบบช่วงโควิดมันมาคั่นด้วยก็ประมาณแบบเกือบปีนึงอย่างเงี้ยก็
ใช่
ตื่นเต้นครับแล้วก็แบบหวังว่าทุกคนจะชอบในผลงานของเรา10กว่าคนแล้วก็นักแสดงสมทบทุกคนนะครับ
งั้นฝากหน่อยว่าทำไมแฟนๆต้องติดตามคู่เราเป็นพิเศษ
ก็ จริงๆก็รับประกันเลยครับน่ารักแน่นอนครับคู่นี้
<laughs> ก็อยากให้แฟนๆมาดูครับเพราะก็ถ้าเกิดว่าแบบคนรู้จักก้องวิวมาสักพักเนี่ยอยากให้เห็นก้องวิวในอีกแบบที่เป็นของคีมกับบอลมากกว่าว่าแบบมันจะเหมือนกันในชีวิตจริงไหมอะไรเงี้ยแบบความแบบ
นะครับ
moment อะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกันไหมก็อยากให้ติดตามครับ
งั้นก่อนจากวันนี้ขอหนึ่ง moment
หนึ่ง moment moment อะไรครับ
อาจจะก้องวิวหรือว่าจะเป็น ทีมบอลก็ได้อะ
<laughs> อันนี้เหมือนหาเรื่องอะ
<laughs>
ครับผม
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องนิติแมนแฟนวิศวะด้วยนะครับผลงานของพวกเรา10คนนะครับแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนตั้งใจมากครับก็วันที่7พฤษภาคมนี้ครับเวลา
สี่ทุ่ม 45
ทางช่องวันครับผม
ครับผม